มื้อนี้เป็นเมนูง่ายง่ายจ้ะ ผัดมาม่าผักกาดดอง ใส่หมู ใส่ผักบุ้ง ใส่หัวหอมใหญ่ กินแบบง่ายง่ายจ้ามื้อนี้ บ่อยากออกไปข้างนอก ผัดมาม่านี่แหละ เพิ่งผัดเสร็จเมื่อกี้นี้จ้า วางแล้วก็เฮ็ดธุระแป๊บหนึ่ง เส้นก็จะเริ่มอันนี้แล้ว สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่เหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้ะ มื้อนี้เป็นเมนูผัดมาม่าจ้า เป็นเมนูง่ายง่ายจ้า แต่ว่าความแซ่บนี่เต็มจ้ะ มาจ้ะ มากินนำเหมยจ้ะ ผัดมาม่าง่ายง่ายเลย มาม่าต้มยำ ใช้แบบว่าซอสต้มยำน่ะจ้ะ มันจะ เวลาผัดมันจะเข้ากันแล้วมันก็จะ จะแซ่บจ้ะ ถ้าใส่มาม่ารสต้มยำรสชาติมันจะแบบ จะแซ่บ อืม เหมือนลองใส่ซอสแบบรสอื่นแล้ว ถ้าเอามาผัดน่ะ มันจะบ่ถึง มันจะบ่ถึง มันจะเป็นรสชาติแบบจืดจืด ต้องใส่แบบต้มยำ อืม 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 นี่ผักกาดดอง อืม นั่งกินอยู่ระเบียงหน้าบ้านจ้า ถ้ายามมื้อแลงนี่สิมีแมงหลายจ้า เพราะว่าอยู่ข้างล่างก็จะเป็นสวนหย่อมเนาะ อยู่หม้องสวนก็จะมีพวกแมลงพวกหยังอาศัยอยู่จ้า อืม ถ้ามีแมงนี่ก็แสดงว่าอยู่นี่ระบบนิเวศดี อืม อืม บริเวณตรงนี้จ้ะ บางครั้งก็จะมีฮอดแมงหิ่งห้อย ถ้าหิ่งห้อย ถ้ามีหิ่งห้อยนี่แสดงว่าระบบนิเวศดีมาก แต่ว่าจะเห็นเป็นบางช่วงเดะจ้ะ บ่ได้เห็นดู๋ อืม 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 อร่อย อืม อืม ผักกาดดอกก็แซ่บจ้ะ กินกับมาม่าอร่อยดี อืม ต้นหอมอยู่นี่ก็เก็บจากในสวนเลยจ้ะ ผักบุ้งก็จากในสวน ส่วนมากจะมีแต่ผักอยู่ในบ้าน มีแต่หอมหัวใหญ่นี่ล่ะจ้ะ <laughs> ที่บ่ได้อยู่ในบ้าน กับเส้นมาม่า ไข่ ก็เอามาจากนาป้า อืม แมงหลายเลย มื้อนี้แซ่บจ้ะ ผัดมาม่า แต่ว่ามื้อก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า